อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดเช้าวันนี้ที่ร้าน Azabu Sabo ไอศกรีมเจลาโต้แฟรนไชส์จากประเทศญี่ปุ่น ไม่แต่งสีไม่เติมกลิ่น วัตถุดิบที่ใช้นมสดฮอกไกโดล้วนๆ ชาเขียวหลากหลายรสชาติบินตรงจากญี่ปุ่น เมนูนำเสนอภูมิใจยิ่งเจลาโต้ไอศกรีม double cone ซึ่งจะเลือกไอศกรีมรสชาติใดก็ได้ มีมากกว่า 40 ชนิด และเมนูพิเศษสุดมีที่เฉพาะสาขาสยามพารากอน นั่นคือทรัฟเฟิลเจลาโต้ในเนื้อไอศกรีมเป็นทรัฟเฟิลและยังมีแผ่นทรัฟเฟิลท็อปปิ้งอยู่ด้านบน ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่รักชอบรับประทานเป็นชีวิตจิตใจ และที่นี่แหละค่ะเป็นไอศครีมประเภทเจลาโต้ Azabu Sabo วันนี้เราอยู่กับ Managing Director คุณพรพจน์สกุลรัตนศักดิ์คุณคิมขาสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมนูที่เราต้องมากินเลยนะคะที่ Azabu Sabo ของเราเมนูอะไรจ๊ะคิมจ๋า
เจลาโต้ไอศครีม double cone โคนเรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น วัตถุดิบหลักเราก็นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น มีทั้งหมดประมาณ 40 กว่ารสชาติ ลูกค้าสามารถที่จะเลือก combination ให้เข้ากับความชอบของแต่ละคนได้นะคะฮิตที่สุดก็จะเป็นรสชาตินมฮอกไกโดแล้วก็ชาเขียวค่ะ
อันนี้คือนมฮอกไกโด
นมฮอกไกโดค่ะ
และอันนี้คือชาเขียวมัทฉะโอ้โห
มัทฉะค่ะ
อะไรต่อจ๊ะ
ทรัฟเฟิลเจลาโต้เมนูพิเศษพรีเมียมเฉพาะที่สาขาสยามพารากอนเท่านั้น เราเสิร์ฟคู่กับ butter ครัวซองนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์ไอศครีมทรัฟเฟิลเราเนี่ยเราใช้ส่วนผสมที่เป็นทรัฟเฟิลดำแท้จากยุโรปนะคะ
ว้าวเห็นไหมนี่คือความพรีเมียม
แล้วก็มี manuka honey ด้วย
เอาละค่ะต่อจากนั้นมีอะไรต่อจ๊ะจ้ะ
อันนี้จะเป็น granita นะคะ เรามี 2 รสชาติก็คือรสราสเบอร์รี่กับรสมะม่วงเสาวรสนะคะ ลูกค้าสามารถที่จะ enjoy granita ก่อนได้ แล้วก็สามารถที่จะดื่มชาเขียวได้ด้วยค่ะ
นี่อยู่ข้างหน้าเราอีกโอ้โหมาแล้วต้องคุ้มยังไงจ๊ะ
อันนี้จะเป็นเมนูเราเรียกว่าฮอกไกโด snow drink เป็นส่วนผสมระหว่างตัว Slurpee แล้วก็ปิงซู
โอ
นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อที่จะกลับไปทานที่บ้านได้
้ เขามีสปาเกตตี้แต่ว่าไปรับประทานกันที่เซ็นทรัลเวิลด์
ซอสแรกจะเป็นซอสมะเขือเทศ
มะเขือเทศอันนี้ original
นะคะ อันนี้จะเป็นซอสพริกไทยดำค่ะ
เอาไปอีกหนึ่ง
อันนี้จะเป็นฮัมเบอร์กหมูนะคะ เราใส่ตัวยูสุเข้าไป ส่วนซอสชีสนะคะ เราเป็นส่วนผสมระหว่างชีสทั้งหมด 4 ชนิด คนที่เป็น cheese lover เนี่ย
ใช่
พลาดไม่ได้
สำหรับสปาเกตตี้คุณต้องมารับประทานกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ที่ขอการันตีให้เริ่มตั้งแต่เมนูเจลาโต้ไอศครีม double cone เลิศมากทรัฟเฟิลเจลาโต้เครื่องดื่ม granita สองรส snow drink ทั้งหลายหรีดขอการันตีให้ Azabu Sabo เป็นอร่อย เลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ Azabu Sabo สาขาสยามพารากอน ตั้งอยู่ที่ศูนย์การค้าสยามพารากอน ชั้น G ฝั่งโซน The Gourmet Garden โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
ในช่วงนี้นะคะพิเศษสุด ๆ เลยค่ะ คุณหรีดและ AIS จะมามอบสิทธิพิเศษ ให้กับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบไอศครีมเจลาโต้โดยเฉพาะที่ Azabu Sabo 3 สาขาเลยนะคะ
สำหรับลูกค้า AIS นะคะ เราให้ส่วนลดนะคะ 20 บาทสำหรับเจลาโต้ไอศครีมนะคะไม่ว่าจะเป็นประเภท
ค่ะ
cup หรือประเภทโคนนะคะ
ค่ะ
ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกา 20 นาทีช่อง 3 กด 33 ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ